โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับผมช่องบ่ายสามสิบห้านะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำไอเทมของสวมใส่นะครับสำหรับสาย Explosion Blaster นะครับผมของ skill class สี่นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดเราเอาเลเวลห้าเนี่ย จะมีความแรงก็คือ สองพัน สามพันสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเราสาดน้ำมนต์เนี่ย ก็จะเพิ่มเป็น สี่พันสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ skill สาดน้ำมนต์ skill อะไร skill ตัวนี้ครับผม สาดน้ำมนต์ตัวนี้นะครับ จะมี เอ ที เค ในตัวด้วยนะ แล้วก็จะโจมตีระยะเจ็ดคูณเจ็ดช่องนะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูว่าไอเทมของสวมใส่นะที่ผมใส่กันอ่ะเป็นมีอะไรบ้างแล้วทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับของ skill class สี่นะครับ โอเค ไอเทมเริ่มต้นนะครับคือเป็นหมวกแลบอันนี้คือผมทำเป็นเซตของ อาร์ บี มาใช้คู่กับ Explosion Blaster นะครับ ก็คือยังไม่มีการอัพเป็นของ Explosion Blaster แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือใช้ของ อาร์ บี มาเล่น Explosion Blaster ว่าเล่นได้ไหมนะครับ ก็คือผมเอาหมวกแหลกได้ เอส ที อาร์ สาม เอส ที อาร์ สาม แล้วก็เป็น Master Archer Level ห้า นะครับผม แล้วก็ใส่ชาร์จเข้าไปนะครับ ในส่วนหมวกนะ ส่วนตานะครับผม ส่วนตาหรือหูเนี่ยใส่เป็นหูนกนะครับ หูนกเนี่ยผมทำ status ไว้ที่ หนึ่งร้อย โดยพื้นฐานนะครับผม เพื่อเอาค่าเริ่มต้นนะครับ จะมีแค่ เอ ที อาร์ ที่ผมใช้เป็น เอ ที อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เพื่อเอา เอ ที เค แล้วก็ตี ทุกธาตุตีเขาเรียกว่าตีแรงขึ้น เพิ่มแรงคมแรงขึ้นนะครับผมก็คือทำ damage นะครับ ทุกประเภทแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็คือจะเป็นปากโดน ปากโดนเนี่ยน่าจะมีกันเกือบทุกคนนะครับ ปากโดนนะครับ ต่อไปก็คือจะเป็นเสื้อนะครับ เพราะว่าที่ใช้ปากโดนเนี่ยมันมา combo นะครับผม มันมา combo กับเสื้อตัว A นะครับผม เสื้อ Type A เนี่ยเพิ่ม damage นะครับ ต่อศัตรูนะครับ ทุกเผ่าคือแรงมากนะครับผม แล้วก็เป็นเสื้อ สิบเจ็ดจุดสอง เสื้อ สิบเจ็ดจุดสอง เนี่ยผมออฟเป็น เอ ที เค นะครับ สองลูก แล้วก็เป็นแรงฟอร์สนะครับ หนึ่งลูก แล้วก็ใส่เป็นเฮลมุดไปนะครับ เป็นบวกสิบเอ็ดนะ ส่วนสนับเนี่ยเป็นสนับ โอ เอส นะครับผม โอ เอส เอ ดี เนี่ยสามารถแลกได้ตอนเลเวลสองร้อยสามสิบ นะครับ สามารถแลกได้ฟรีด้วยนะครับผม ไม่ถึงไม่ถึงกับฟรี ใช้มะละกอไปประมาณร้อยลูกหรือสิบกล่องนะครับผมเพื่อแลกสนับตัวนี้นะครับ แต่สนับตัวนี้ดีอย่างหนึ่งคือมันใส่ได้ตอนเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ฝากครั้งได้แต่ไม่สามารถเดลให้กับคนอื่นได้นะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นโล่นะครับ โล่ขนนกบวกสิบสองนะครับผม โล่ขนนกบวกสิบสองเนี่ยดียังไงนะครับ ได้ลด delay นะครับ ได้ เอส พี ดี แล้วก็ยังสามารถใช้ Shield Spell เลเวลหนึ่งกับเลเวลสองได้ด้วยนะครับ ถ้าบวกเก้าเนี่ยเพิ่ม damage ต่อทุกเผ่าอีก หกเปอร์เซ็นต์ ผมใส่เป็นการ์ดของบีโจเข้าไปนะครับ นี่การ์ดตัวนี้ไปนะครับ ได้ เอ ที เค เข้าไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต่อไปเนี่ยจะเป็นมัฟมัฟระยะไกลเนี่ยค่อนข้างถูกนะครับผมไม่ถึงกับแพงมาก น่าจะเป็นถูกที่สุดในกลุ่มของสามมัฟนะครับ เป็นมัฟเสือนะครับมัฟเสือ ออฟ อ่า เอ เอ ห้านะครับสองช่องแล้วก็มัฟอ่าออฟอีก Spirit of Night Level หกนะครับผมอันนี้เป็นรอง top นะครับ เพราะว่าถ้าเลเวลเจ็ดเนี่ยมันดีแต่ มันจะขึ้นหรือลงก็เราก็ไม่รู้ดังนั้นถ้าอยากเสี่ยงก็ได้ แต่ถ้าไม่อยากเสี่ยงก็เลเวลหกก็เอารอง top ก็พอ ส่วนการ์ดนะครับการ์ดเนี่ยเป็นการ์ดที่ combo กับการ์ดเฮลมูนนะครับจะเพิ่มโจมตีระยะไกลเข้าไปขึ้นไปอีก ส่วนรองเท้าครับรองเท้าเนี่ยผมใช้เป็นรองเท้า Exotic ออฟ อี เอ แล้วก็ออฟ Hawkeye นะครับใส่การ์ดเป็นการ์ดสามปีนะครับการ์ดบอสสามปี ที่ผมใช้เป็นรองเท้านี้เพราะว่าผมอัพ status เนี่ยมาทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยแปดนะครับ เอ จี หนึ่งร้อยแปด Dex หนึ่งร้อยแปด แล้วก็ Luck หนึ่งร้อยแปด เพราะว่าถ้าเราอัพแค่นี้มันได้คุณสมบัติกลางๆดี มันไม่ถึงกับดีมาก แต่ถ้ารองเท้าเนี่ยจะให้ดีมากเนี่ย เอาเป็น Temp Strength ก็ได้ รองเท้า Temp Strength แล้วก็คู่กับมัฟ Strength ผมไม่รู้ว่า damage แรงเท่าไหร่นะ แต่ผมชอบรองเท้า Exotic มากกว่ามันกลางๆดี อย่างเช่นอันเนี้ย เอ ที อาร์ หนึ่งร้อยแปด ได้ เอ ที ห้าสิบ เอ จี หนึ่งร้อยแปด ได้ เอ พี หนึ่ง แล้วถ้าเกิดว่าเป็นอ่า Dex เนี่ยหนึ่งร้อยแปด ได้ Fix ศูนย์จุดห้า แล้วก็ได้โจมตีระยะไกลห้า ส่วนถ้าอัพ Luck หนึ่งร้อยแปด จะได้คีเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ามันแรงสู้กับ Temp Luck ไม่ได้นะครับ แต่มันกลางๆดีมันได้ทุ่นๆดีนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นแฟ้มครับ แฟ้มอะโคเนี่ยผมใส่เป็นของนี่ครับ เป็นเพิ่ม damage ของ Rampage Blast เข้าไป แล้วก็อันนี้นะครับเป็นถุงมือ ถุงมือสี่ปีเนี่ยทำช่วงที่กิจกรรมเข้ามานะครับ ซึ่งของออฟเนี่ยออฟเป็นดูด เอส พี เอส พี ดี แล้วก็ดูดเลือดนะครับผม ส่วนนี้ใส่เป็นการ์ดสี่ปีนะครับ ได้แค่ A ได้แค่ All Stack สี่นะ ส่วนถ้าจะเอาตีทุกท่าสิบเนี่ยจะต้องใส่คู่การ์ดหนึ่งปีนะครับผม อันนี้มันเป็นของเดิมครับยังไม่ถอด ผมคิดว่าจะไปถอดหรือไม่ถอดก็อาจจะไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเอาไว้ใช้กลางๆดีไอ้ตัวนี้ครับ ส่วนข้างหลัง ข้างหลังเนี่ยคอร์สเนี่ยเป็นคอร์สฟ้านะครับ คอร์สฟ้าเนี่ยผมแนะนำให้ออฟเป็นอ่า Assassin สองนะครับ แล้วก็ Shura หนึ่ง แล้วก็เป็น Assassin สองนะครับผมทำไมถึงเลือก Assassin สองนะครับ เพราะว่ามันจะมา combo กับ คอร์สหลังของกิโยเป็น Assassin สองนะครับผม ซึ่งให้ Critical Damage สิบห้า นะครับ ถ้าเราใส่ Upper ตรงนี้นะครับ จะได้ เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราใส่ Middle ของ Assassin สองเนี่ย มันได้ Counter Slash ซึ่งเราไม่ใช่กิโยแท้นะครับ ดังนั้นเราก็เลยไปใส่เป็นของอ่าแชมเปี้ยนสองแทนนะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ย ถ้าใส่คู่กับ Assassin สองเนี่ย จะให้ลด delay ห้า อันนี้ดีมากครับผม อันนี้ให้ออฟได้ครับผม ออฟเนี่ย ถ้าออฟส่วนเนี้ย ส่วนสามส่วนเนี่ย มันจะเสียช่องละสิบนะครับ สิบ สิบ ก็เป็นสามสิบ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นออฟส่วนหลังเนี่ย มันจะเสียชิ้นเดียวคือสามสิบ ก็คือตรงนี้สามสิบนะครับ มันรวมๆก็จะเป็นหกสิบเหรียญในการใช้ออฟ ส่วน Shadow เนี่ยก็เป็น Shadow ของ Rampage Blast ปกติเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็น Infinity ก็คือโจมตี อ่าเขาเรียกว่ายกเลิกโทษขนาดนะครับผมโอเคนะครับ อันนี้เราแนะนำของสวมใส่เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือของระดับกลางนะเพื่อนๆนะ ที่สามารถหาได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไป test damage ดูว่าเราจะได้ damage เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามา buff กันก่อน กดยา ยา ยา เอส พี อันนี้เราเหลืออยู่ เอส พี ดี เราเหลืออยู่ โอเค แล้วก็ App Passive โอเค App Passive ตอนนี้ของเราได้ที่ เก้าสิบห้า นะครับ crit rate เก้าสิบห้า ก็ ค่อนข้างสูง ค่อนข้างสูง ถ้าเพิ่มได้อีกก็แนะนำให้เพิ่มนะครับ อ่ะ เราจะมา buff พักกัน ตอนนี้ crit rate เราอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ นะครับผม มา มาดูกัน หนึ่งร้อยสี่ เราจะไว้ต่อเลย อ่า เราจะ buff skill ของเรา ปึ๊บ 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 ตอนนี้ crit rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ มาดูกันว่า Explosion Blaster ของเราจะเท่าไหร่ เอาเอาออกไปก่อน สิบ เอ็ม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  อยู่ประมาณนี้ สิบ เอ็ม แต่ถ้าเราสาดน้ำมนต์เข้าไปปุ๊บ ยี่สิบสอง เอ็ม เพื่อนๆ ยี่สิบสอง เอ็ม ยี่สิบสอง เอ็ม เพื่อนๆ สาดน้ำมนต์เข้าไปอีก ปุ๊บ อ่า ติดฮอกอาย ยี่สิบสอง ก็อยู่ประมาณที่ ยี่สิบสอง เอ็ม นะครับเพื่อนๆ โอเค อันนี้คือเซตที่คิดว่าเพื่อนๆน่าจะหากันได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเซตที่ค่อนข้าง เกือบ full แล้วกันนะครับ เกือบ full ก็จะเป็นคาราสุนะครับ ตัวนี้ก็จะให้ เอ ที เค สี่สิบ ลด delay สิบ แล้วก็ดูดเลือดลด ดี พี อันนี้เอาไว้ฟาร์มแบบจ๋าๆเลยนะครับ ถ้า เอ ที อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ จะให้ เอ ที เค อีกหกสิบ แล้วก็โจมตีทุกธาตุอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage ระยะไกลอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆ อันนี้ดีมาก ใส่เข้าไป ผมจะเน้นเป็นใส่ของตัวนี้แทนนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ย มันค่อนข้างที่จะแรงในระดับหนึ่งนะครับผมอ่ะ หรือเราจะใส่นี้ก่อนก็ได้ ใส่อันนี้แล้วเราค่อยมาสลับ อ่า เป็นอาวุธแทนก็ได้นะครับ อ่ะ ผมจะใส่เป็นทิชชู่ ทิชชู่อาโคเนี่ย ทิชชู่อาโคสองเนี่ย มันจะให้ delay ห้า แล้วก็เพิ่ม กายภาพนะครับผมอีกทุกขนาด ห้า หกเปอร์เซ็นต์ ถ้าใส่คู่กับหมวกเนี่ย มันจะให้ อ่าระยะไกลอย่างสอง แล้วก็ลด delay เพิ่มนะครับผมตามขั้นตอนตีบอกของหมวกนะครับ อ่ะ มาดูกัน buff หน่อย โอเค อันนี้ เซต เซตอีกเซตหนึ่งแล้วกันนะครับ สิบสอง เอ็ม สิบสอง เอ็ม ขึ้นมา สอง เอ็ม สิบสอง เอ็ม สิบสอง เอ็ม ถ้าเราสารน้ำมนต์ เท่าไหร่ ยี่สิบหก ยี่สิบหก เอ็ม เมื่อกี้ ยี่สิบสอง นี่ ยี่สิบหก เอ็ม ยี่สิบหก เอ็ม ยี่สิบหก เอ็ม อันนี้คือ ไม่ได้เปลี่ยนสนับนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนสนับปุ๊บ มาดูการเปลี่ยนสนับ แต่เราต้องชนแก้วใหม่ก่อน โอเค อ่ะ อันนี้คือเซตที่ผมคิดว่าน่าจะแรงที่สุดนะครับผม สิบสอง เอ็ม สิบสอง เอ็ม สิบสอง เอ็ม ถ้าเราสาน้ำมนต์ สิบแปด เอ็ม ยี่สิบเจ็ด เอ็ม ยี่สิบเจ็ด เอ็ม ยี่สิบแปด เอ็ม ยี่สิบแปด เอ็ม นะครับ อันนี้คือที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเซตที่แรงที่สุดนะครับ เพื่อนๆคนไหนสามารถใช้เป็นแนวทางหรือ อ่า เป็นข้อมูลพื้นฐานในการตัดสินใจในการทำก็ได้นะครับผม แต่อันเนี้ยทำฟรี แนะนำให้ไปทำ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆน่ะ อ่า แลกกล่องนะครับ ให้แลกเป็นส่วนหัวกับส่วนปาก แล้วก็ส่วนตาเนี่ย เอาอีก อ่า อีกชิ้นหนึ่งให้เป็นระยะไกลน่าจะแรงขึ้นอีกนะครับ ก็คือ เพิ่มเป็นระยะไกลหรือไม่ก็ใส่เป็นหินคิเพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม ถ้าเกิดว่าใส่เป็นหินระยะไกลก็จะเป็นอีก เท่าไหร่นะ หินระยะไกลถ้าเกิดใส่ตัวนี้ อีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะไกล สามเปอร์เซ็นต์ กับคิสามเปอร์เซ็นต์ ก็ลองให้เพื่อนๆตัดสินใจดูว่าจะใส่อะไรนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเลือกได้นะ เพราะว่ากิจกรรมเนี่ยมันจะมีคอร์สแจกฟรีที่สามารถเข้าคลังได้ แล้วสามารถใช้เหรียญออฟได้นะครับ ผมแนะนำให้แลกส่วน หัวกับส่วนปาก แล้วส่วนเนี้ย ให้ไปใช้ คอร์สอย่างอื่นที่ออฟเป็นคีหรือระยะไกลได้ ของเราเนี่ยถ้าเซตเนี้ยระยะไกลน่าจะเยอะ แนะนำให้ไปออฟเป็นเซตคีจะดีกว่านะครับ โอเค วันนี้ช่องบ่ายสามสิบห้า หรือเราจะเอา ulti ด้วย เอาไหม เอา ulti ได้ไหม ulti แบบเซต เซตทั่วไปไหม เซตทั่วไปไหม เอาเซตทั่วไป ulti เซตทั่วไปนะครับ แล้วเราค่อยมาสลับอีกทีหนึ่งโอเคไหม buff ก่อน เรายังไม่มี ulti เรายังไม่ได้ใส่ ulti เพื่อน เขาทำ damage อยู่อะยุบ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 อยู่ตรงนู้นอะเราจะยังไงดี เราจะยังไงดีเขายังเขายังยิงอยู่เลย อ่ะ เราจะมากด ulti นะครับ ulti ของเราก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเรามันต้องใช้ เอ พี หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือหลอดนี้นะครับ ถ้าเรามี เอ พี หนึ่งร้อยห้าสิบ ปุ๊บเนี่ย แล้วเรากด ulti ปุ๊บเนี่ย ผมไม่รู้ว่า damage จะเพิ่มเท่าไหร่นะครับ อันนี้เขายิงแรงในระดับหนึ่งอยู่ ให้เขายิงไปก่อนก็ได้นะ ผมว่านะ อ่ะ ulti มาเรา สิบ เอ็ม เซตพื้นฐานถ้าเกิดว่าใช้ ulti สิบ อันนี้ไม่ติดคี สิบ ถ้าสารน้ำมนต์ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ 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 damage เหมือนจะน้อยลงไหม หรือว่าเราไม่ได้กด Ambusive มา มา โอเค เราไม่ได้กด Ambusive มาต่อ ยี่สิบ เอ็ม damage ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะเพื่อนๆนะ damage นะ ปกติเลยนะ ulti ก็ ก็ประมาณหนึ่งอ่ะเพื่อนๆ ulti ผมคิดว่านะ แต่มันก็เพิ่มเพิ่มอยู่แหละ แต่ไม่รู้ว่ามัน bug หรือเปล่า แต่มันไม่เพิ่มเลย <laughs> ถ้าที่ดู คือแบบมันเออ มันก็ มันเหมือนจะเพิ่มอ่ะ แต่เพิ่มน้อยมาก มา ช่วงที่ ulti อยู่เรามาใส่ของ full กัน มา สิบสาม เอ็ม สิบสาม เอ็ม ขึ้นมา หนึ่ง เอ็ม เพื่อนๆ ถ้ากด ยี่สิบเจ็ด เอ็ม ยี่สิบเจ็ด อันนั้นเราสูงสุด ยี่สิบแปด ใช่ไหม ยี่สิบแปด ผมว่าน่า ผมว่าแปลกๆแล้วแหละ Lightning Ray อ๋อ มันเพิ่ม Rampage Blast ulti ใช่ไหม ulti มันเพิ่ม Rampage Blast แล้วก็เพิ่ม คีเหรอ เพิ่ม damage ของแรงคีเหรอ ตามค่าพาว อ๋อ ulti มันเพิ่มความแรงของ Rampage Blast นี่น่าล่ะ มันไม่เพิ่มเท่าไหร่ โอเคครับเพื่อนๆ อันนี้เรากด ulti แล้วนะ ได้ใกล้เคียงกัน แต่ถ้าเกิดใส่เป็น Rampage Blast น่าจะแรงขึ้นมาในระดับหนึ่ง ถ้ากด ulti นะเพื่อนๆ โอเคครับ อันนี้ก็จะมาแนะนำไอเทมสวมใส่นะครับสำหรับสาย Explosion Blaster นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆ คนไหนสนใจก็ลองเอาไป adapt ดูนะครับ ช่องบ่ายสามสิบห้านะครับ ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ กดไลค์กดติดตามในเพจนะครับ เพจจะได้มีการเติบโตขึ้นต่อไปนะครับผมผมจะได้มีไอเทมหรือ ข้อมูลต่างๆนะครับ มาแนะนำในการเล่นให้ sura สนุกขึ้นมาก ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ